ดีครัชวันนี้เราก็อยู่กับเกม Internet Cafe 2 นะครับกับ part ที่ 15 กันแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ ได้ไปเห็นมีการอัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของนี่ฮะคุณภรรเมียเรามีเมียแล้วว่ะ <laughs> มีเมียแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกด E นี่ไง my wife ภรรยานะครับเขาบอกว่าคติธรรม what the fuck อัปเกรดเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็ทำเด็กได้ด้วย ใช่ฮะเราสามารถปี้แล้วก็มีลูกได้ แต่ว่าเราเหมือนกับว่าต้องทำการเดี๋ยวนะรวมเงิน แล้วก็กดอะไรวะเนี่ย คือ take หรือ give ถ้าเกิด take นี่คือเขาใช้เงินเราเหรอ หรือว่า take นี่คือต้องให้เงินเมีย แล้ว <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ทำเด็กเนี่ย what the fuck ไม่น่าใช่นะผมว่า แต่ว่าเราสามารถนี่ได้นะ สามารถอัปเกรดเฟอร์นิเจอร์ได้ ผมว่าถ้าเกิดเราให้ไอ้ค่าเนี่ยมันขึ้นมา ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษคืนก่อนแล้วกันแป๊บนึงนะ เป็นค่าอารมณ์นะครับ เป็นค่า moral วินเป็นไรเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดอารมณ์เจ๊แกเต็ม 100%เนี่ย ผมว่าเราน่าจะสามารถทำเด็กได้ แล้วก็มอบหมายงานให้เจ๊แกได้ด้วยนะอันนี้บอกว่า she don't เอา <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรนะ ขออีกทีดิ she is a bad mood what เธอไม่อยากทำงาน เธออารมณ์ไม่ดี คนไม่ทำงาน ไม่มีสิทธิ์เด็ก เธอออกจากห้องฉันไปเลย ฉันจะซื้อคนอื่น เอ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อันนี้มันเหมือนกับว่าเราอะไรเนี่ย สามารถสั่งอาหารได้นะครับ นี่ไง จ่าย10เหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว10เหรียญเหรอ ผมมีอยู่1,990แล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่า พอมันมีอัปเดตมาใหม่ปุ๊บเนี่ย เราต้องเริ่มเล่นใหม่ครับ save มันหาย โดนลบ เฮ้อชินแล้ว <laughs> ผมชินไปแล้ว คิดว่าฉันผ่านมากี่เกมแล้วล่ะฮะที่ทำให้ save มันหายเนี่ย แล้วก็อาหารขอกินก่อนไอ้นี่ เอามากินสิ เดี๋ยวกด F เพื่อสั่งอาหาร เอ๊ะ เรากดกินไม่ได้นี่ เดี๋ยวขอดูอารมณ์เมียก่อนครับ 25%ผมนึกว่าสั่งมาให้คุณเมียกิน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอไปดูของมาใหม่ แล้วก็มันมีของมาใหม่ด้วยนะ ของแต่งร้านเน็ต แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีปืนด้วยนะ เป็นปืนที่สามารถใช้ยิงไอ้พวกโจรหรือพวกอะไรเงี้ยได้ เป็นปืนเลเซอร์มั้งผมจำไม่ได้เหมือนกัน ไปดูในหน้าการอัปเดต patch เนี่ย มันมีของมาใหม่เยอะเลย ทั้งของแต่งร้านแล้วก็ เป็นมินิเกมใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันนะพนันอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้สิ ฉันจะไม่เล่นนะแต่ลองหน่อยก็ได้นะอุตส่าห์มาใหม่สักนิดนึง ผมรู้สึกว่าจะเป็นการแข่งม้านะพนันการแข่งม้า เดี๋ยวขอไปดูก่อน ไม่ได้มาสนานนะเมืองเนี่ย ความศิวิไลเอ้ยมึงก็เหมือนเดิม ต่อยเหมือนเดิมด้วย เจอแน่ก็ซัดไปก่อนเลยดึงดอก แล้วก็มี quest มาใหม่ด้วยนะนี่ไง คนไร้บ้าน quest hobo แต่ว่ากดคุยไม่ได้แฮะ สงสัยเราอาจจะต้องทำ quest เก่าเนี่ยให้เสร็จก่อน แล้วก็เขาบอกว่า ให้กดเนี่ยไปที่ร้านเน็ตของคุณกด M ครับ เปิดร้าน แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงว่าผมเนี่ยเห็นร้านแล้วแบบขี้เกียจจัดการ <laughs> เห็นร้านแล้วเหนื่อย เห็นร้านแล้วอย่างท้อแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะว่าผมจะเล่นช้านะเพราะว่าแล้วก็อันนี้เนี่ยผมขอสอบถามคุณผู้ชมหน่อยว่าอยากจะเห็นตอนที่ ผมเล่นแล้วลุ่งไปเลยหรือว่าอยากจะเห็นแบบค่อยๆเล่นไปเหมือนเดิมก็คือค่อยๆดูการพัฒนาไปขอสอบถามหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะดูแบบว่าแบบข้ามขั้นเลยเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเล่นตอนเล่นนอกรอบนะเอาให้มันตัวเองเนี่ยลุ่งไปเลยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของอย่างอื่นนะว่ามันมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างแต่ว่าถ้าอยากดูเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะลองเม้นๆกันมาดูนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือเราต้อง <laughs> อย่างนี้แหละทำความสะอาดก่อนครบแล้วก็เงินไอ้1,900เนี่ยผมจะซื้อคอมดีๆมาสักตัวนึงแล้วก็จากนั้นก็เปิดกันยาวๆแต่ว่าในวันแรกๆที่เราเล่นเนี่ยผมต้องระวัง <laughs> มือระเบิด นะไอ้นี่มันน่ากลัวแล้วก็ไอ้นี่เขาเพิ่มระบบนี้มาด้วยนี่ไง ร้านฮอทดอกเราไม่เปิดเองแล้วเหรอหรือว่า <laughs> ไม่เปิดร้านธุรกิจเบื่อ นี่ไงสามารถซื้ออาหารกินตรงนี้ได้ ก็คือเขาเพิ่มระบบให้เราเนี่ย เล่นลำบากมากขึ้นนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆมึงไม่ต้องก็ได้นะแต่เอาเถอะไหนๆก็มาแล้วก็คือเพิ่มระบบหิวอาหารมีหลอดพลังงานแล้วก็ค่าความง่วงนอนนะแล้วก็นี่ มันคือการพนันรูปแบบใหม่แทงม้านั่นเอง คุณจงเลือกว่าม้าตัวไหนจะชนะแล้วก็แทงเท่าไหร่ มันน่าจะ100มั้ง นี่ไงมีสีดำแบล็คน้ำตาลเขียวแดงแล้วก็ม่วง ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่เล่นก่อนฉันขอเงินมั่นคงก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นนะเพราะว่าเราอาจจะชิบหายทีหลังก็ได้ ซึ่งคอมเนี่ยผมจะไม่ซื้อคอมลายๆก่อนแหละนะเรารู้สูตรแล้วว่าเราควรจะซื้อคอมแบบไหนตอนแรกเริ่มเนี่ย ซึ่งไอ้นี่ของดีอยู่ซื้อเลยซื้อไว้ก่อนซื้อเก็บไว้ นะส่วนที่เหลือนี่อย่างกากเอ้ยอันนี้ เมาส์อันนี้240อันนี้น่าจะของดีกว่าด้วย อ้าวลืมไปว่าช่องมันเก็บได้แค่ช่องเดียวต้องซื้อกระเป๋าก่อนด้วย <laughs> อย่างจี๊ดเอ้ยไอดีบอกเตรียมบอมแล้วใจเย็นมึงกูเพิ่งเปิดร้านสาขา2แล้ว นายจะมาระเบิดร้านเราเลยไม่ได้ แต่เชื่อผมครับว่าเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงมันพ้นจนกว่าเราจะจ้างบอดี้การ์ดติดปืน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเงินจ้างครับเราต้องเอาเงินไปซื้อคอมก่อนขอดูก่อนนะแป๊บนึง เงินเราเหลืออยู่ 1,400 น่าจะซื้อคอมเขียวอ่ะน่าจะประมาณ600นะผมว่าส่วนอันนี้เป็น quest อันนี้มันบอกว่า turn on power the switch คือจะให้ผมเช็คอะไรอ่ะกาชาอย่างเงี้ย <laughs> กาชาเฮ้ยกูไม่เล่นผมไม่เล่นก่อนตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าวันแรกๆเนี่ยไม่ควรเล่นกาชาเพราะมันจะเป็นการละสายตาจากร้านคอมแล้วตัวระเบิดมันจะใช้ช่วงจังหวะที่เราทิ้งเผลอเนี่ยวิ่งบอมร้านใส่เลยประสบการณ์เราโชกโชนครับจากการเปิดร้านสาขาแรกนะอันนี้สาขา2แล้วไงเราก็เลยแบบว่าฉันจะไม่ทำซ้ำแล้วหรอกนะ <laughs> แต่สักหน่อยก็ได้นะ แบบว่า <laughs> ถ้าเกิดเราได้เงินมาสัก 2,000 เงี้ยก็ จากซื้อคอมเขียวก็อัพซื้อคอมแดงได้เลยนะคือคอมแดงมันจะดีกว่าไง แต่คอมสักหน่อยแม่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเฮ้ย นายยังไม่เรียนรู้กันเลยเอ้ย หลอดอาหารมันเหมือนจะหิวไวมากเอ้ยเดี๋ยว เหมือนมีเว็บมาใหม่ด้วยว่ะนี่ไง เว็บอะไรอ่ะแล้วก็โกด Police Control อะไรเนี่ย Fake Review มี Fake Review ด้วยแล้วก็ Auto Proof น่าจะเป็นระบบใหม่ที่ทำให้ร้านเราเนี่ยไม่เกิดความชิบหายไปมากกว่านี้มันอาจจะมีแบบว่าเช่นตำรวจจะมาตรวจสอบร้านบลาบลาเพิ่มเติมเลยด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยศึกษาทีหลังครับตอนนี้ผมจะหิวตายนี่ว่ะแล้วก็ง่วงนอนด้วยต้องไปนอนก่อนปิดไฟด้วยปิดไฟ ค่าไฟนี่ไงเห็นไหมอัปเดตมาใหม่ <laughs> คนสร้างเกมนายเปิดร้านสาขาแรกเล่นง่ายไปใช่ไหมล่ะฉันจะทำให้นายชิบหายกับสาขา2นี่แหละกินก่อนนี่เนี่ย2อันเลยแล้วก็เดี๋ยวไปนอนมันจะมีหลอดพลังงานด้วยแสดงว่า ถ้ามันหมดหลอดนี่เราอาจจะวิ่งไม่ได้หรือว่าต่อยตีกับใครไม่ได้เลยก็เป็นได้นะส่วนค่าความง่วงนอนนี่ต้องไปนอนก่อนครับ แม่งเอ้ย เวนหมดหลอดแล้ว กูไม่ตายใช่ไหม ไม่หรอกคงไม่หรอกว่าแต่ ผมยังสงสัยเรื่องเมียครับ ตอนนี้เนี่ยในเกมนี้ <laughs> เจ๊แกมีประโยชน์อันใดครับแต่งร้านแล้วแบบเจ๊แกจะเงียนมากขึ้นเหรอแล้วเราสามารถจะทำเด็กได้อะไรเงี้ยเป็นไปได้อะมันเป็นไปได้นะครับในชีวิตจริงคุณลองคิดดูนะอุ้ยคุณลองแต่งสีบ้านใหม่ดูสิพอเราแต่งปุ๊บจะแบบอุ้ยคุณยังเงียนยังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำลูกได้ผมแบบ what ตอนนี้อารมณ์เจ๊แก 45% เอาวะ อารมณ์หื่นกาม กำลังกายแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์นี่อัปเกรด1,000นี่ไง ผมไม่รู้ว่าสามารถอัปเกรดได้มากกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ผมว่าพออัพปุ๊บนี่เจ๊แกน่าจะ คึกเลยครับ คึกปุ๊บนี่เราก็จะกลายเป็นจำเลยแห่งกามของเจ๊แกนะครับ อันนี้สั่งอาหารผมว่าไอ้สั่งอาหารเนี่ยอาจจะต้องสั่งมาให้เจ๊แกแน่ๆเลยว่ะเพราะว่าผมไม่สามารถกดกินเองได้อะ <laughs> ผมก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะกูมีมึงไว้เพื่ออะไรเนี่ยเอ๊ะเธอมาช่วยเราทำมาหากินหน่อยก็ได้ช่วยเปิดร้านอย่างเงี้ยเอ๊ะโอ้อะไรดีแบบ คุณเหนื่อยๆใช่ไหมล่ะทำรู้กันไหมอะไรเงี้ย <laughs> ผมแบบเฮ้ใช่เหรอใช่เหรอเธอโอเคไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันเหรอคือกูด่าไปสะเปิงแล้วนั่นช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามาเปิดร้านก่อนละกันครับเดี๋ยวดูร้านมือสอง ว่าตอนนี้คอมมาใหม่แล้วยัง เพราะว่าตอนนี้ฉันอยากจะได้คอมที่มันสเปคดีๆอ่ะไม่อยากจะซื้อคอมถูกๆครับเพราะว่าเงินมันขึ้นช้านี่ไงคอมเขียวมาแล้ว600กว่าใช่ไหม488เอ๊ะหรือว่ารอคอมแดงเลยวะ แต่คอมแดงไม่รู้ว่าจะออกวันไหนอีกกันดิ ไม่รู้ว่าส่วนคีย์บอร์ดเราซื้อไปแล้วเอาคอมเขียวก่อนก็ได้เนอะค่อยๆไปก็ได้ไม่รีบไม่รีบ รีบดิเพราะว่า <laughs> อัปเดตใหม่แล้วแบบมันลบ save ทิ้งงี้มันก็น่าจะปวดอยู่นะเพราะงั้นรีบเหอะรีบเหอะอยากจะดูของใหม่ใจจะขาดแล้วแบบว่ามีอะไรมาใหม่เบิ่มๆหรือเปล่า แม่งโจรมาใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวโจรอีกประเภทหนึ่งอย่างนี้ไม่เอานะกูขอของเถอะ นะเดี๋ยววางนี้ก่อน แล้วก็นี่ขาดต่อไปก็เมาส์เอ๊ะ เมาส์ผมซื้อมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอ๊ะเสียงหลงผมซื้อมาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวไปหยิบมันก่อนไปหยิบเมาส์นี่ไงมันซ้อนกันอยู่ ซื้อมาแล้วแต่ลืมหยิบ เอาละครับช่วงแรกๆคุณจะต้องเสียเงินไปเปล่าๆวันละ10เหรียญไม่สิอาจจะวันละ 20-30 ถ้าเกิดคุณหิวอะนะ คือถ้าเกิดเป็น patch ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะไม่ต้องเสียตังค์กับค่าอาหารเลยนะแต่นี่ <laughs> แหมคนสร้างเกมหาเรื่องมาให้กูผลาญตังค์เล่นอยู่ได้สินะ แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้เราแบบว่าติดอยู่กับเกมนี้นานขึ้นทำไมเลยครับมันชิบหายไง ชิบหายแล้วแบบว่าโอ้ผมต้องหาทางที่มันไม่ให้เกิดเรื่องชิบหายเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเปิดร้านดูก่อนครับ ซื้อคอมพิวเตอร์เคส มอนิเตอร์คีย์บอร์ด and เมาส์ ที่ซาเมซอน ปัญหาคือผมไม่อยากจะทำซื้อคอมในซาเมซอนเนี่ยนะเพราะว่ามันแพงคอมกากแล้วแพงด้วยนะ เลยไม่อยากซื้อนี่อะไรเนี่ยฮอทดอก โอเค ถ้าเราเปิดร้านฮอทดอกเองนี่มันน่าจะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเป็นเครื่องระบายอากาศนะครับแล้วก็ไอ้นี่เครื่องฉีดน้ำอะนะกันเวลาไฟไหม้อะไรงี้ มันควรมานะไอเดียควรมาตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้แล้วก็มีเตาด้วยเตาปิ้งย่างอันนี้มาเอ๊ะอันนี้ของใหม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเมียวแล้วก็สีกำแพงสีกำแพงผมอยากให้มันแก้ไอ้ตรงที่มันเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยเป็นช่องๆเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแก้แล้วหรือยังนะคือผมอยากให้มันแบบที่ว่ามันไม่มีรอยต่อคือในเวอร์ชันก่อนอ่ะมันมีรอยต่อไงแล้วแบบมันดูไม่สวยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น patch นี้เนี่ยไม่รู้แก้แล้วหรือยังนะ แล้วก็อะไรเนี่ย คอมพิวเตอร์เคสอะไรอ่ะ อ๋ออัพคอมเราเองได้ <laughs> อ๋อ มึงควรอัพคอมมึงเองได้ด้วยใช่ ใช่เลยเห็นผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยเมื่อ part ก่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไม่คิดจะอัพคอมตัวเองบ้างเลยเหรอคืออยากอัพครับแต่มันอัพไม่ได้ <laughs> แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเพิ่มมาให้เราอัพแล้วแม่คนสร้างเกมมึงไปคิดได้เหรอคือลองคิดดูนะเราแต่งร้านเนี่ยแต่งร้านซะโคตรเทพมีเงินเป็นล้านๆแล้วเปิดร้านคอมอะคอมก็อย่างเทพแต่ว่าตัวเองใช้คอมกากอยู่อะก็คือ <laughs> มันก็จะแบบ what แต่ว่าไอเนี่ยเราสามารถแต่งคอมของตัวเองได้แล้วแต่งโต๊ะได้ด้วย แต่แค่3แบบเองเหรอ อะไรวะ <laughs> ใจร้ายจังคนสร้างเกมคงบอก <laughs> กูให้มึงแต่งก็ดีแค่ไหนแล้วอ่ะฮะน่าจะบ่นมากนักสิ ก็ได้ก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นไฟ RGB นะครับสำหรับ คนที่อยากจะให้ของหรือว่าร้านดูหรูดูแพงนี่ไงมันจะติดขอบขอบครับไอ้นี่ก็ของมาใหม่ด้วยมันจะติดขอบขอบร้านน่ะ ตกแต่งร้านเพิ่มเติมได้ แล้วก็เดี๋ยวขอดูใน Amazon หน่อยสิมีของอะไรมาใหม่หรือเปล่าคอมพิวเตอร์ ไอ้นี่คอมโปรของเก่าใช่ป่ะ ของเก่า มีแอร์เพิ่มมาใหม่ <laughs> กูจำได้มีแอร์ขายอยู่ตัวเดียวผมจำได้ไอเนี้ยมีอยู่ตัวหนึ่งแต่นี่เพิ่มมา2แล้วนี่ช่างใจดีเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าว่ากลัวจะร้อนอะไรอย่างงี้แล้วก็ตู้กดเกมอันนี้ก็น่าจะเพิ่มมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย จำไม่ได้แฮะ แต่ Cyber Machine นี่ไม่ใช่นะอันนี้ของเก่า ส่วนเครื่องเกมคอนโซลอันนี้ก็มาใหม่วะครับนี่ไงมาใหม่เยอะเลยจุย ใช่ต้องทำ quest ก่อนนี่หว่า ไม่งั้นไฟดับ <laughs> กูลืมชิบหายแล้วเราต้องทำ quest ยังไงก็ต้องซื้อคอมผ่านเน็ตเพราะว่าเราต้องทำ quest คุยกับ คนไร้บ้านน่ะ เอ้ยไม่สิ ไอ้ quest ด้านบนนั่นน่ะมัน tutorial เดี๋ยว อะไรอะ อะไรอะคุณตำรวจ คุณมาดูอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวนะมึงมาทำอะไรเนี่ย ดูอะไร ชิบหายแล้ว มีการตรวจร้านแล้วว่ะ ผมว่ามาตรวจเครื่องขุดบิตคอยน์แน่ๆเลย สวยละ นี่ไงถึงได้มีการจ้างอ่ะอันนี้คุยครับ โอ้นายเพิ่งมาเมืองนี้ครั้งแรกสินะ2 ครั้งแล้วถ้านายจ่ายตังค์ฉัน100เดี๋ยวฉันจะบอกข้อมูลของพื้นที่นี้ให้นะก็ได้100ครับจ่ายไปก่อน เพราะยังไงเราก็ต้องทำ quest พี่แกอยู่แล้วเพื่อที่จะไม่ต้องให้ไฟร้านดับอยู่นะเปียะสักทีด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป skill มันมี skill มาใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยลืมดู คาเฟ่ แล้วก็มี ability ด้วยนี่ไง ability เป็นค่าจะทำให้หิวช้าลงมีค่าความแข็งแรงอึดในการนอนมากขึ้นก็คือถ่างตาได้เยอะขึ้นนะประมาณนั้นแต่ว่าแป๊บนึงเดี๋ยวซื้อกินก่อน ขึ้นมาก่อน2เลยเหลือตังค์อยู่เท่าไหร่ละ780ผมต้องซื้อจอแล้วอะประเดี๋ยวซื้อจอแล้วก็ เอ๊ะขาดแต่จอหรือเปล่าวะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปนอนก่อนนะไปนอนก่อนตอนนี้มันเริ่มง่วงนอนแล้ว พอผมมาเริ่มเล่นใหม่มันก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แบบโอ้ใจร้ายจังเลยแล้วก็ ability ผมจะอัพเรื่องenergy hunger ก่อนละกันไอเนี่ย อัพไป2เลยละกันเพราะว่าผมไม่อยากมาซื้ออาหารบ่อยๆอยู่นะเปลืองตังค์ช่วงแรกๆเนี่ยต้อง save ตังค์หน่อย อยู่ช้าๆหน่อยนะพี่แล้วก็คุณเมียครับอารมณ์เท่าไหร่ครับ 45 เจ๊แกยังไม่แบบว่ามีอารมณ์เท่าไหร่นะ ยังทำลูกยังไม่ได้ต้องแต่งอพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วเจ๊แกถึงจะอารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้น ขึ้นอย่างเจ๊65เอ๊ะทำอะไรอ่ะทำไมขึ้นเฉยเลยแต่ว่าไม่หรอกผมจะไม่ทำเด็กก่อนแน่นอนครับเพราะว่าผมว่าน่าจะมี ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะตอนนี้นะในเกมเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยทำตอนที่เรามีฐานะการเงินที่ดีก่อนละกันนะครับเพราะตอนนี้นี่ผมว่าแค่เจ้าตัวเองให้รอด <laughs> ก็กล้ำกลืนฝืนทนเหลือเกิน ฉันจะไม่ทำเด็กก่อนหรอกตอนเนี้ยต้องใส่ถุงยางก่อน นะครับการจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็ควรจะป้องกันก่อนนะแล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวคอมขาว คอมขาวเลยเว้ยแต่ว่าคอมแดงก็น่าซื้อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมมีตังค์แค่780ไง ถ้าเกิด คือมันต้องแบ่งตังค์ไว้ซื้อจอด้วยครับ แบบโปร600เลยเหรอเอา400ก่อนก็ได้ ต้องแบ่งตังค์ไว้ซื้อจออุ้ยแต่คอมแดงกับคอมขาวเลยฮะ เฮ้ยช่างมาเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันขอเงินอีกสักก้อนหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาแบ่งซื้อคอมแดงกับคอมขาว นะเพราะว่าตอนนี้นี่ถ้าเกิดเราซื้อคอมแดงเลยเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อจอครับแล้วก็เรียบร้อยเลยเปิดไม่ได้แล้วร้านคอมจริง นี่ไงค่ะแต่จอได้ เจ๊หมุนด้านนี้หน่อย ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวหาตังค์มาอีกสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปจ่ายให้กับ ขอทานนะจ่ายปุ๊บว่า <laughs> มึงช่วย ไปบอกใครก็ได้ว่าอย่ามาดับไฟร้านกูบ่อยนะ จะเจ๊งแล้วอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็เปิดร้านก่อนได้นะครับส่วน tutorial เนี่ยเรา ไม่ทำนะไม่ทำช่างมันเพราะมันให้ซื้อคอม1,000เนี่ยไม่ซื้อตอนนี้มีตังค์อยู่340อ่ะเปิดก่อนละกันเดี๋ยวก่อนเปิดขอไอ้นี่สักนิดนึง ขอปรับ rate ราคาสามารถปรับได้อยู่ที่ 4.9 เหรียญนี่คือสูงสุดแบบแพงนะ แบบ expensive ได้ประมาณนี้แหละ ปึ๊บนี่ไงเขาเรียกว่าประสบการณ์เมื่อสาขาแรกเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหาเงินได้ไวขึ้นเดี๋ยวเห็นเสื้อฟ้ารู้สึกใจวงหวิงแล้วแบบ <laughs> ตัวระเบิดหรือเปล่าเนี่ยอย่างก่อน เฮ้ย เปิดร้านก่อนแล้วนะ โอเพนแล้วเนี่ย แล้วก็โจรผมมีไม้อยู่อันหนึ่งแต่เราจะไม่ใช้ทุบมั่วๆเพราะว่าประเดี๋ยวนี่ ไม้มันพัง มีคอมอยู่ตัวเดียวโคตรอนาถอะ เชิญเลยนะครับดับกลิ่นร้านด้วย จิตจิตอ๋อโอเคแล้วก็คุยกับไอ้นี่หน่อยนิดนึง อันนี้มันบอก business give your phobia best him for อ๋ออันนี้ หาคนใส่เสื้อทีเชิ้ตอีกแล้วเหรอคนนี้หรือเปล่า ทีเชิ้ตสีขาว พี่ดอกเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยว quest เดี๋ยวค่อยก่อน ขอเอาตังก่อนนี่มาแล้ว รับเล่นแบบ limit ด้วยดีครับดี <laughs> เนี่ยดูดิแล้วตังค์มันจะขึ้นโคตรไวกูได้อย่างชอบนี่ไงดูดิเงินแล้วหลอดมันอีกนานเลยเนี่ยผมว่าคนนี้นี่ถ้าพี่แกไม่ตายเพราะโดนระเบิดหรือว่าไฟโดนตัดนะผมว่าน่าจะได้สักประมาณ200กว่าๆแค่เครื่องเดียวนะเนี่ย เพราะงั้นจะเฝ้า ไม่ว่าใคร นะ โจรน่ะช่างมันปล่อยมันไปได้แต่ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้า <laughs> ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าที่มันสวมหน้าตาปกปิดสมิธชิดเนี่ยผ่านนาราเมื่อไหร่เนี่ยเปี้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 ยใช่แล้วเหมือนเดิมหลับเต็มตื่นฟื้นโรงพยาบาลนั่นเอง เดี๋ยวขอเฝ้าก่อนขอเฝ้าก่อน ผมว่าจะซื้อคอมขาวมาสักตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้คอมเขียวเนี่ยไปขายแล้วก็หาเงินมาอีกสักก้อนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคอมเอ้ย คอมขาวอะแพงไปเราต้องซื้อคอมแดงเอ้ยไม่ดิ คอมแดง600คอมขาว800ตอนนี้มีอยู่300ถ้าเล่นตรงนี้ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่วะ260แล้วเอ้ยวันนี้ผมว่าได้เผลอๆได้ กับไอ้คนเนี่ยมันก็เล่นตั้งนาน แต่ขอแค่อย่างเดียวไฟอย่าดับนี่แหละ please เฮ้ย <laughs> ฉันจับยั้งอาชญากรรมที่จะมาพลีชีพได้เชี่ยโอเค แหม อย่างว่อง เอ้ย จ้างเพื่อนมาด้วยเพิ่มเติม อันนี้กูเถมอ้าว ตีมันไปไหนครับโทษ ขอโทษอันนี้ hobo quest ยังกดรับไม่ได้เอ้ยกดคุยไม่ได้แสดงว่าต้องทำ quest คนไร้บ้านหรือว่าทำไปถึงจุดจุดหนึ่งก่อนแล้วน่าจะคุยได้นะโอ้ยเริ่มหิว ชิบหายแล้ว ผมจะทิ้งร้านไปไม่ได้ด้วยสิ ไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้พี่แกเนี่ยเล่นให้เสร็จก่อนกระเพาะผมไส้จะขาดยังไงช่างมันนี่เสร็จแล้วโอเคครับได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย400เชี่ยดูดิเห็นไหม อย่างเยอะ400อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้มีอยู่789เปลี่ยนเป็นคอมขาวได้ เอาว่ะ เดี๋ยวเอาไปขายก่อนเลยคอมเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นคอมขาวก่อนเลยคอมขาว800ใช่ไหม คอมขาว800สวัสดีพี่ เอานี่มาขายได้300เอาไป แล้วก็ซื้อคอมขาวเดี๋ยวพอไหมเนี่ย800พอ มาแล้วว่ะแล้วก็ต้องระวังคอมมือสองด้วยนะเพราะมันอาจจะมีอาการไฟลุกไหม้ ลุกโชนอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ได้มาอีกหนึ่งตัว เจ๊เจ๊แม่ ยุทธการใหม่ทำให้เราเล่นได้ฉับไวขึ้นอันนี้ทีเชิ้ต ผมไปหาแล้วกันนะทำ quest เพราะตอนนี้ผมไม่อยากให้ร้านไฟดับบ่อยมากครับต้องหามันก่อนเลยพี่ดอมโปเตโต้กูอยู่ไหน คนนี้ไม่ใช่ผมจำได้ว่าต้องนี่ไง ต้องคนหัวละล้านเนี่ยผมกำลังรอครอบครัว ครอบครัวนี่เนี่ยทุบกับไม้ว้า เชี่ยมากับพี่ดอม เอ้ย ต้องระวังด้วยพี่ดอมแกอย่างโหดดูดิหลบอย่างพลิ้ว คุณตำรวจมันต่อยผม กูไม่ได้มาต่อยมวยเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็มีเงินเหลืออยู่อีก300ว่าแต่เราจะซื้อคีย์บอร์ดแบบไอ้นี่ได้ไหม RGB 600ไม่ได้ว่ะ เมาส์ไม่ได้ ไอ้นี่ของตกแต่งไม่ต้อง <laughs> พวก กระเป๋าเหรอตอนนี้อยากได้กระเป๋าอยู่นะแต่ว่าผมว่า เก็บไว้ซื้ออันละพันเลยจะดีกว่าอันเนี้ยไม่ก็อัน 3,000 นี่ผมว่า น่าจะ hardcore เกินไปครับช่วงแรกๆนี่เราต้อง save เงินหน่อยนะเพราะงั้นผมจะซื้ออันละพันก่อนก็พอวันนี้ก็กระทืบคนไปเรียบร้อยสบายใจดี <laughs> อย่างเชี่ยเลย พอใจแล้ว เปิดร้านอีกสักหน่อยแล้วไง นิดหน่อย เชิญเลยครับอาจจะมืดๆหน่อยแต่เล่นได้นะนี่ไงได้3ดาว ว่าแต่นะ เราเปิดตลอดทั้งคืนไม่น่าจะได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันมีเรื่องค่าความง่วงนอนด้วย เอ้ยมาแล้วแต่ว่ามันง่วงนอนแล้วดิชิบหายแล้ว ต้องขอดู ability ก่อนแป๊บนึง พี่เล่นเท่าไหร่ครับถ้าเกิดพี่เล่นทั้งวันผมก็อ๋อเล่นชั่วโมงเดียวได้ผมจะได้ไปนอน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดพี่เล่นทั้งคืนผมก็ทั้งคืนได้เอาดิ คืนมาคืนกลับไม่ว่ากัน เราจะอัพเรื่องของ sleep ด้วยละกันนะจะได้เปิดตอนกลางคืนได้เนอะต้องอัพไปด้วย จะอุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้แกยังไม่จ่ายตังค์คนนี้นึกว่าไฟดับแล้วแบบจะเดินเนียนได้เหรออย่างน้อยแกก็เล่นไปแล้วอ่ะอีเวน เฮดบัตรด้วยจะแล้วนี่ไงพอไม่แข็งแรงนี่กว่ามันจะตาย มึง80 เหรียญ แม่งไฟดับอีกแล้ว <laughs> โอเคถือว่าไปนอนเลยแล้วกัน เอ้ย แล้วก็เดี๋ยวไปดูอารมณ์คุณเมียหน่อยครับว่าตอนนี้เจ๊แกอยู่ในอารมณ์ไหนเอ้ยก่อนนอนซื้ออาหารด้วย ลืม กรึบกรึบ2 ชิ้นเลยแบบ double แล้วก็ต้องไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว อุ๊ you are black out อ้าว game save what เป็นลมในลิฟต์คือจะขึ้นมันอ๋อมันจะสลบครับ เป็นลมแล้วเมื่อกี้เสียงลิฟต์ขึ้น คือผมจะขึ้นมานอนเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ ซื้อมาให้เมียก่อนด้วยผมว่าเดี๋ยวเจ๊แกหิวอารมณ์55ลดลงไปแล้วแบบวันนี้แกยังไม่ได้ซื้ออาหารให้ฉัน ฉันเลยหงุดหงิดนายอย่าทำให้ฉันโกรธฉันนะถ้าเธอไม่อยากโกรธต้องมาดูดบ้องกับเรา ใช่แล้วเราจะยิ้มไปด้วยกัน together <laughs> มาดูด้วยกันสิ Come on come on กูตลกกับมึงไหมอีดอกทำไมตลกผมนอนก่อนละกันนะ จุย อ้าว มันนอนไม่ได้เดี๋ยวนะพอเราสลบนี่มันทนเช้าเลยเหรอ แต่เงินเราก็ไม่หายนะ เอ๊ะถ้าเกิดเรา สลบไปอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าเช่นเงินเราอาจจะหายไปครึ่งนึงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เนี่ยพอสลบไปปุ๊บมันตอนเช้าเลยแบบ ผมว่านะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเรามีของอยู่ที่ตัวเนี่ยแล้วเราเผลอสลบอ่ะของอาจจะหายก็ได้ เป็นไปได้อยู่อันนี้มันบอกว่า the Batman the white tank top object นี่ไงต้องไปกระทืบคนใส่เสื้อสีขาวคนนี้แล้วอ่ะไปกระทืบพี่ดอมอีกแล้วเลย ใจเย็นนะเดี๋ยวพี่แกจะกระทืบเราด้วย โจ๊ะแมน ร้านเราก็ยังอยู่เนอะอุปกรณ์ครบอยู่โอเคก็สำหรับเกม Internet Cafe 2 นะครับเดี๋ยวเอาไว้ เราจะมารอดูกันนะว่าหลังจากที่อัปเดตร้านไปถึงจุดนึงเนี่ยแล้วเราจะได้อะไรมาเพิ่มเติมบ้างนะครับไอของใหม่ๆเนี่ยแต่ว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันจะมีปืนด้วยนะปืนเลเซอร์เอาไว้ใช้ยิงได้ อันนี้บอกว่า time to start next race ตัวละ100อ่ะ ไม่เล่น <laughs> ไม่ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยจนเดี๋ยวไว้ค่อยเล่นตอนรวยแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยที่ว่าผมสนใจที่สุดก็คือปืนนี่แหละว่ามันหาได้จากไหนแล้วก็ การ์ดจอก็ เหมือนเดิมเนอะยังเหมือนเดิมอยู่ เหมือนเดิมอยู่ครับ ตรงนี้ ไม่มีอะไรเนอะโอเค ก็เอาไว้ต่อใน part หน้าเลยละกันนะฮะ